นี่เริ่มตั้งแต่พี่น้องประชาชนที่ทยอยเข้าไปพื้นที่เพื่อเฝ้ารับเสด็จ ในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินโดยเรือพระที่นั่งนะครับ ผ่านคลองเปรมประชากรนะฮะ นี่ตั้งแต่ช่วง บ่ายเลยนะครับ ก่อนที่จะ เสด็จช่วงเย็นที่ผ่านมานี่เองครับ โอ้น่ารักมากน้องคนนี้
ค่ะ
นะอันนี้ภาพจากแฟนเพจพ่อลานนะครับ นะ ซึ่ง ตลอดแนวที่ ประชาชนไปเฝ้ารับเสด็จเนี่ยสองฝั่งเลยนะครับ นะมีดนตรีมาเล่นนะ ปูเสื่อเพื่อเฝ้ารับเสด็จ นะแล้วก็สองฝั่งเนี่ยบางช่วงก็จะเป็นโครงการบ้านมั่นคง นะเป็นโครงการอันเป็นไปตามแนวพระบรมราโชบาย นะเพื่อฟื้นคลองนะ ปรับภูมิทัศน์ทัศนียภาพสวยงาม และคุณภาพชีวิตของประชาชนก็ดีขึ้นนะ
ค่ะ
นะครับประชาชนที่ไปเฝ้ารับเสด็จนะครับวันนี้ไปรอรับเสด็จอยู่ นะ จนกระทั่งถึงเวลานะครับ นะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระราชินีครับ นะ ก็เสด็จนะ อันนี้เป็นคลิปที่โลกโซเชียลได้มีการแชร์กันนะครับ นะเราขออนุญาตนำมาให้ท่านผู้ชมได้ ชื่นชมในพระบารมีครับ เพราะโครงการทั้งหมดนี้อันเนื่องมาจากแนว พระบรมราโชบายครับ หน่วยงานรัฐต่างๆก็ร่วมใจกันดำเนินการจนสำเร็จนะ
ค่ะ
ขณะนี้สำเร็จไป สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่าวันนี้เป็นการเสด็จนะทางชลมารค ไปทรงเปิดสวนเปรมประชาวนารักษ์นะครับ นะซึ่งสวนเนี่ยเนื้อที่ประมาณสิบไร่
ค่ะ
นะทางปตทเนี่ยได้ดำเนินการจัดสร้างถวายขึ้นมา เพื่อให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานนะครับ โอ้โห พี่น้องประชาชนสองฝั่งคลองวันนี้ก็ได้ชื่นชมพระบารมีนะคงเปี่ยมไปด้วยความสุขนะ ครับ นี่เป็นภาพเหตุการณ์เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้เองนะครับ
อืม อ๋อ มุมนี้สวยค่ะ
นะ นะถือว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์ครับ นะความงดงามสองฝั่งคลองเปรมประชากร จากการออกแบบและความคิดสานต่อพระราชปณิธาน รัชกาลที่ห้าสมัยมีคลองเปรมประชากรนน
ค่ะ
นำความงดงามจากอดีตกลับคืนมา พัฒนาปรับให้ทันยุคทันสมัยจัดระเบียบยกระดับคุณภาพชีวิตของชาวคลองเปรมประชากร แล้วก็ดำเนินการต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันครับ นะ แล้วก็ในโอกาสที่ไป ที่สวนนะเสร็จเรียบร้อยนะ เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดฮะสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติเปรมประชาวนารักษ์นะฮะ นะครับ นะ ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานนะครับแล้ววันนี้ในแฟนเพจ นะพีรพันธ์ เอฟ ซี ได้มีการโพสต์ภาพเซตเนี่ยเป็นภาพชุดนะฮะ
อืม
ท่านองคมนตรีลุงตู่ครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ค่ะ
นะ วันนี้ก็ได้พบกับคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาครองนายกนะ นะครับในโอกาสนะที่ เฝ้ารับเสด็จ นะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
อืม ระหว่างรอเฝ้ารับเสด็จนะคะ
เนี่ยอดีตนายก เดี๋ยวดูภาพเมื่อสักครู่นิดหนึ่งนะฮะ รัฐมนตรีพี่ท็อปนะ
อืม
รัฐมนตรีพมซึ่งกำกับดูแลปอช
ค่ะ
ทำโครงการนี้โดยตรงนะแล้วก็กระทรวงมหาดไทย
คุณบิดาก็มาด้วย
นะ อ่าก็ได้ถ่ายรูปกับท่านอดีตนายกลุงตู่นะครับ
ค่ะ
นะนี่ครับ ก็หลายท่านก็เป็นรัฐมนตรีในยุคที่ท่านเป็นนายกก็คุ้นเคยกัน นะ
ค่ะ
ส่วนนี้พลเอกอนุพงษ์ใช่ไหมฮะ
ใช่ บิ๊กป๊อกนะคะโอ้ไม่เห็นนานนะ
อ่าเพราะว่า สมัยนั้นก็พลเอกอนุพงษ์เนี่ยก็ขับเคลื่อนงานนี้ครับ
อื
นะฮะ
ม
เนี่ยก็คุยหารือกันพบปะกันนะ
ค่ะ
ก็เลยขออนุญาตแบ่งปันภาพมาให้ท่านผู้ชมนะสมัยนั้นนี่เนี่ยพลเอกอนุพงษ์เห็นไหม
อ๋อ ท่านเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยไงยุคนั้น
ครับ นะฮะก็เหมือนคุณอนุทินยุคนี้มทหนึ่งนะวันก่อนมทหนึ่งปัจจุบันก็ไปตรวจความเรียบร้อยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยวันที่เริ่มต้นโครงการ นี่คือโครงการ ชุมชนประชาร่วมใจสองนะ ที่ลงเสาเอกโดยนายกลุงตู่
ค่ะ
นะ เนี่ยท่าน รัฐมนตรีพมตอนนั้นฮะ ซึ่งก็อยู่พรรครวมไทยสร้างชาติ นะ นะ คุณ อะไรนะ มีคุณอนุทิน คุณจุติไกรฤกษ์เนี่ยเป็นรัฐมนตรีพมตอนนั้น
ค่ะ
นะ แล้วก็คุณพลเอกอนุพงศ์รัฐมนตรีมหาดไทยนะ นี่คือยุคนั้นเลยนะยุคที่ไปลงเสาเอกนะ แล้วโครงการก็คืบหน้ามาเป็นลำดับนะจนกระทั่งปัจจุบัน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองพัน กว่าครัวเรือนที่สร้างเรียบร้อย แล้วก็จากทั้งหมดเนี่ย หกพัน
ค่ะ
นะ หกพัน ครัวเรือน สามสิบแปด ชุมชน นะนี่คือวันนั้นนะฮะ เป็นโครงการที่ให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมนะเพราะต้องเป็นเงินประชาชนบางส่วนแล้วก็มีการสนับสนุนเงินทุนนะอีกส่วนหนึ่งแล้วก็ผ่อนชำระ ยี่สิบ ปีนะผ่อนเดือนละ สองพันหกร้อย บาทเนี่ย นะครับ ซึ่งคลองเปรมประชากรเนี่ยถ้าเราดูภาพในอดีตนะครับนี่คือภาพสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ เป็นคลองซึ่งยาวจริงๆแล้วเนี่ยกว่าห้าสิบกิโลเมตรนะครับ คลองเปรมประชากรตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า นะ ก่อนจะมาเป็นปัจจุบัน นะ
โอ้โฮ
โอ้โห
ไม่เหลือเค้าเลยค่ะ
นะ แล้วก็ส่วนปัจจุบันนะฮะ นะ เนี่ยครับปัจจุบัน
อื
นะ
ม
เพราะฉะนั้นนี่คือโครงการซึ่งเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง นะมีความมั่นคงในชีวิตนะแล้วก็มี สุขภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะมีชุมชนมีบ้านที่มั่นคง นะไม่ได้เป็นผู้บุกรุกอีกต่อไปแล้วเปลี่ยนจากการเป็นผู้บุกรุกกลายมาเป็นเจ้าของบ้าน
ค่ะ
นะ แล้วก็ส่วนรวมก็ได้ประโยชน์ด้วยเพราะว่าระบบการระบายน้ำก็จะมีประสิทธิภาพขึ้นสวยงามขึ้นนะครับ นะแล้วโครงการนี้สำเร็จได้ ก็ด้วยพระบารมีของสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างแท้จริง ทำไมเช่นนั้นแล้วเชื่อว่า ไม่สามารถจะประสบความสำเร็จได้แบบนี้ฮะ ถ้าลำพังเฉพาะข้าราชการนะ
อืม
นะ แต่ว่าด้วยพระบารมีแล้วข้าราชการทุกหน่วย
ค่ะ
จึงร่วมกันขับเคลื่อนอย่างเต็มที่ จนกระทั่งพี่น้องประชาชนเนี่ย ได้ ไว้เนื้อเชื่อใจ
ค่ะ
นะแล้วร่วมทำโครงการ นะโดยเฉพาะชุมชนแรกๆสามชุมชนที่เสร็จไปที่เราเล่าเมื่อวานเนี่ย
อืม
นะก็กลายมาเป็นต้นแบบจนกระทั่งปัจจุบันขับเคลื่อนต่อครับเพราะเป้าหมายทั้งหมด หกพัน กว่าครัวเรือนนะ อันนี้ก็มาฝากกันในโอกาสสำคัญวันนี้นะครับนะ นี่คือบ้านเมืองของเราจนกระทั่งนักการเมืองบางพรรคอ่ะผมเอ่ยพรรคส้มอ่ะ
ไปเคลม
สมัยก่อนโจมตีว่ารัฐบาลชุดนี้ไม่มีผลงาน แม้กระทั่งคอยให้ท้ายกลุ่มที่จาบจ้วงสถาบัน พอโครงการนี้ลุล่วงปรากฏรูปธรรมจับต้องได้คนมาดูงานจากทั่วโลก
ค่ะ
นะก็มีสสพรรคส้มนะเข้าไปสนับสนุนโครงการแล้วกองเชียร์ไปเคลมราวกับว่าเป็นคนทำทั้งหมด
อืม
แต่ที่มาที่ไป คือแบบนี้ครับ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นนี่เป็นรายละเอียดเบื้องต้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวดูรายละเอียดเพิ่มนะจะมีภาพประทับใจมาฝากเพิ่มเติม วันนี้วันหยุดนะครับเชื่อว่าหลายท่านเนี่ยได้หยุดอยู่ที่บ้าน นะวันนี้วันที่สิบธันวาคมเป็นวันรัฐธรรมนูญครับ วันคล้ายวันที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยสยามฉบับถาวรฉบับแรก เป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศเมื่อวันที่สิบธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ครับ
ค่ะ
และวันนี้ที่สภาก็มีการจัดนะมีพิธีเปิดงานวันรัฐธรรมนูญครับ นี่ท่านประธานรัฐสภา คุณวันมูฮัมหมัดนอมทา
คณะกรรมการจัดงาน
เป็นประธานในพิธีเปิดงานนะครับ บางช่วงบางตอนเนี่ยอาจารย์วันนอร์ก็บอกบ้านเราเนี่ย มีรัฐประหารมีการยกเลิกรัฐธรรมนูญอันนี้เป็นจุดอ่อนนะ
อืม
ในการรักษารัฐธรรมนูญเอาไว้นะฮะ
ประชาชน เข้ามารัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดที่สะท้อนถึง เจตจำนงร่วมกันของคนในชาติ แต่ในประวัติศาสตร์การเมืองไทยที่ผ่านมานั้น การเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญมักจะเกี่ยวกับความขัดแย้ง การรัฐประหาร รวมถึงการยกเลิกรัฐธรรมนูญถึง ยี่สิบ ฉบับ การกระทำเช่นนี้ เป็นการแสดงถึงจุดอ่อน ในการรักษารัฐธรรมนูญและรักษาประชาธิปไตยของประเทศของเราเพราะ
นี่ท่านอาจารย์วันนอร์นะครับประธานรัฐสภา แล้วหลังจากนั้นก็ยังได้ให้ความเห็นกรณีจะแก้กฎหมายจัดระเบียบนะเรื่องบริหารราชการกลาโหม นะเรื่องป้องกันรัฐประหารซึ่งเดี๋ยวจะมีรายละเอียดต่อเบรกหน้าวันนี้มีการพูดถึงเรื่องรัฐธรรมนูญคุณนิกรจำนง ผู้อำนวยการพรรคชาติไทยพัฒนานะครับ นะเห็นว่าวันนี้เป็นวันรัฐธรรมนูญโอกาสที่รัฐธรรมนูญฉบับประชาชนนั้นยังมีอยู่ นะแต่ไม่สามารถจะเสนอ นะทันภายในสมัยประชุมนี้สมัยสภานี้ นะคาดว่าคงทำได้เพียงการตั้งสสร
ค่ะ
นะอันนี้คุณนิกรจำนงกล่าว นะแต่อยากที่จะให้มีรัฐธรรมนูญที่เป็นรัฐธรรมนูญของประชาชนอย่างแท้จริงนะ ส่วนในแง่ของพิธีการวันนี้ครับที่รัฐสภาก็มีพิธีวางพุ่มดอกไม้ ถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่เจ็ด เนื่องในวันพระราชทานรัฐธรรมนูญนะครับ ในวันนี้ท่านประธานสภา นะก็เป็นประธานในพิธีนะครับแล้วก็พรรคการเมืองต่างๆครับ นะพรรคภูมิใจไทย วันนี้บริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว หน้าพิพิธภัณฑ์รัฐสภาครับ รองประธานสภาคนที่หนึ่ง นายภราดรปริศนานันทกุล นำสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคภูมิใจไทยร่วมพิธีวางพานประดับพุ่มดอกไม้ ถวายบังคม พระรูปต้นแบบพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดนะอันนี้นำโดย รองประธานสภาแล้วก็เลขาธิการพรรค นะ นะนี่มีสสพรรคภูมิใจไทยเข้าร่วม
ค่ะ
นะพร้อมหน้าพร้อมตานะครับ
อืม
นะ เป็นโอกาสวันรัฐธรรมนูญนะ
ค่ะ
แล้วก็พรรคการเมืองอื่นๆนะฮะพรรครวมไทยสร้างชาติ
อืม ก็จัดกิจกรรมเหมือนกันนะคะ นำโดย ดรดวงฤทธิ์ เบญจาธิกุล ชัยรุ่งเรือง รองหัวหน้าพรรค แล้วก็อีกหลายท่านเลยนะคะ
ครับ
ก็ร่วมถวายบังคมพระบรมราชานุสาวรีย์ แล้วก็วางพานพุ่มนะคะที่
อันนี้รวมไทยสร้างชาตินะ
พระบรมราชานุสาวรีย์เช่นเดียวกัน
แล้วก็ประชาธิปัตย์ครับนะในส่วนของประชาธิปัตย์ก็นำโดยคุณอลงกรณ์พลบุตรครับ นะ นี่อันนี้ของประชาธิปัตย์นะครับ
มีโลโก้พรรคด้วย
ก็เป็นวันสำคัญนะฮะของ การเมืองการปกครองเพราะเรามีรัฐธรรมนูญ
ใช
นะฮะส่วนพรรคเพื่อไทยครับวันนี้คุณดนุพรปุณกัน
่
นะก็ได้กล่าวถึงวันรัฐธรรมนูญนะครับ ว่ารัฐธรรมนูญปีหกสิบเนี่ยเป็นผลพวงของรัฐประหารเพื่อไทยพยายามจะแก้และจัดทำใหม่หลายครั้งแต่ยังไม่สำเร็จนะ จริงๆแล้วรัฐธรรมนูญในประเทศไทยเนี่ยมีการเขียนกันใหม่หลายครั้งนะครับ วันรัฐธรรมนูญสิบธันวาคมหกเจ็ดนะให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะ นี่เป็น แบนเนอร์นะ ที่สรุปข้อมูลมาว่าประเทศที่มีรัฐธรรมนูญมากที่สุดเนี่ย ประเทศไทยเราเนี่ยติดอันดับต้นๆของโลกนะ
มี ยี่สิบ ฉบับนะคะ
สาธารณรัฐโดมินิกันเนี่ยสามสิบเก้าฉบับอันดับหนึ่งเลย
มากสุด
เวเนซุเอลายี่สิบหกฉบับ นะ ตามมาด้วยเฮติยี่สิบสามฉบับแล้วก็ตามมาด้วยประเทศไทยเราเนี่ยแหละครับยี่สิบฉบับนะ
อืม
นะ
ก็เยอะนะ
เนี่ย นะก็ถือได้ว่าเป็นประเทศที่ใช้รัฐธรรมนูญเปลืองอีกประเทศหนึ่ง
ค่ะ
นะแต่ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะมันก็มีเหตุที่มาที่ไป
อืม
นะเดี๋ยวมีรายละเอียดเพิ่มเติมแต่ช่วงนี้พักกันก่อนครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาต่อช่วงหน้าครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ